แพร่ระบาดรอบแรกตอนนั้นเองเนี่ยหลายคนยังไม่รู้รายละเอียดนะครับมีกรมธรรม์ออกมาเนี่ยก็รีบซื้อเลยเพราะว่ากังวลไงแต่ว่าครั้งนี้ที่รวบรวมกันมาจะเน้นเรื่องการตรวจเจอและก็รับเงินก้อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ เรารวบรวมมานะคะเผื่อว่าคุณผู้ชมจะได้เปรียบเทียบกันใครที่กำลังจะหมดอายุกรมธรรม์ในปีที่แล้วแล้วเนี่ยเดี๋ยวปีนี้จะต่อเจ้าไหนอย่างไรดีค่ะ
ครับ
ไปเริ่มกันที่สินทรัพย์ประกันภัยกันก่อนเลยนะคะสำหรับสินทรัพย์ประกันภัยเนี่ยเริ่มต้นเบี้ยประกันขั้นต่ำเพียง 99 บาทเท่านั้นนะคะสูงสุดจะอยู่ที่ 499 บาท ความคุ้มครองก็จะแตกต่างกันไปเป็น 4 แผนให้เลือกแบบนี้นะคะก็ตรวจเจอโควิดครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าจ่าย 499 บาท เราจะได้อยู่ที่ 100,000 บาทสำหรับความคุ้มครอง แล้วก็จะมีพ่วงอุบัติเหตุมาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตหรือว่าค่าปลงศพนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขของเขาคือต้องมีอายุ 1-99 ปี 1 คนต่อ 1 กรมธรรม์เท่านั้นค่ะ และคนที่ซื้อประกันโควิดกับ AIC ในเฟส 1เนี่ยจะไม่สามารถซื้อในเฟส 2 ได้ และไม่รับประกันผู้ที่เดินทางไปประเทศกลุ่มเสี่ยง ตามประกาศสาธารณสุขใน 14 วันก่อนกรมธรรม์บังคับใช้ด้วยนะคะและถ้าคุณซื้อแพ็กเกจเจอจ่ายจบแบบนี้เนี่ยจะไม่สามารถไปซื้อแพ็กเกจค่ารักษาพยาบาลพร้อมกันได้ต้องเลือก
ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเจ้าแรกนะครับสินทรัพย์ประกันภัยมาดูอาคเนย์ประกันภัยกันบ้างนะครับคอนเซปต์ของเขาแหมตรวจพบจบจ่าย
ค่ะ
ตรวจพบจบจ่ายนะครับของอาคเนย์ประกันภัยนะครับคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาทมี4แผนให้เลือกนะครับแผนหนึ่งเนี่ยเบี้ยเริ่มต้น260 บาทเท่านั้นฮะ
ค่ะ
ตรวจเจอโควิดครั้งแรกนะครับจ่ายเลย 50,000 บาทแล้วก็มีพ่วงอุบัติเหตุด้วยนะครับ 50,000 บาทเหมือนกันแผนสูงสุดก็คือแผนที่4นะครับ 1,037 บาทตรวจเจอโควิดครั้งแรก 200,000 บาทจ่ายเลยนะครับแล้วก็เสียชีวิตคุ้มครองอุบัติเหตุด้วย 200,000 บาทเขามีเงื่อนไขอยู่ที่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยต้องมีอายุ 1-99 ปีนะครับจำนวนเงินเอาประกันภัยรวมเนี่ยทุกกรมธรรม์ต้องไม่เกิน 200,000 บาทอันนี้ต้องตรวจให้ดีๆนะครับใครที่มีกรมธรรม์เดิมอยู่ลองนำมารวมยอดดูนะครับว่าทุกกรมธรรม์เงินเอาประกันภัยต้องไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
200,000 บาทต่อคนต่อกรมธรรม์นั่นเองนะครับนอกจากนี้เองไม่คุ้มครอง1เดือนก่อนกรมธรรม์บังคับใช้และ3เดือนหลังจากกรมธรรม์บังคับใช้เมื่อไปกลุ่มประเทศเสี่ยงตามประกาศสาธารณสุขนั่นเองครับ
ไปดูจากสินมั่นคงประกันภัยกันบ้างค่ะเน้นตรวจเจอโควิดครั้งแรกจะจ่ายเงินก้อนทันทีเช่นเดียวกันมี2แผนประกันให้เลือกนะคะแผน1เนี่ย199 บาทตรวจเจอปุ๊บจ่ายไปเลย 50,000 บาทส่วนแผนที่2นะคะ399 บาทตรวจเจอจ่าย 100,000 บาทเงื่อนไขคือผู้เอาประกันภัยเนี่ยจะต้องมีอายุ 1-99 ปี 1 คนต่อ 1 กรมธรรม์เท่านั้นนะคะแล้วก็ไม่รับประกันกลุ่มอาชีพแพทย์ผู้เกี่ยวข้องกับสนามบินหรือว่าเรือเดินทะเลและไม่คุ้มครองกรณีจะไปต่างประเทศในอีก3เดือนหลังจากวันคุ้มครองด้วยค่ะ
ส่วนต่อมาของวิริยะประกันภัยนะครับอันนี้มีจุดเด่นที่ว่ามีเงินชดเชยรายได้ให้ด้วยเผื่อกรณีที่คุณต้องหยุดงานไปนะครับไม่สามารถทำงานได้ก็จะมีรายได้ตรงนี้แหละชดเชยกลับมานะฮะเบี้ยประกันเนี่ยเริ่มต้นแผนแรก399
ค่ะ
บาทตรวจเจอโควิดจ่าย 50,000 บาทนะครับแล้วก็มีการชดเชยนอนโรงพยาบาลกรณีโควิดสูงสุด14 วันนะฮะ ค่าใช้จ่ายต่อวันก็จ่าย500 บาทต่อวันนะครับแล้วก็เสียชีวิตอุบัติเหตุ 50,000 บาทแผน 2 เพิ่มมาเป็นเบี้ย599 บาทต่อปีนะครับ
ค่ะ
ตรวจเจอโควิดก็ 100,000 บาทแล้วก็เงินชดเชยโรงพยาบาลนะครับกรณีนอนโรงพยาบาลเนี่ย500 บาทต่อวันเหมือนกันเงื่อนไขตั้งแต่15 วันนะครับถึง99 ปี1 คนต่อ1กรมธรรม์และต้องไม่เคยมีแผนประกันโควิด -19 กับวิริยะมาก่อนนะครับอาศัยอย่างน้อย30 วันในประเทศไทยก่อนกรมธรรม์บังคับใช้ไม่รับประกันกลุ่มอาชีพก็คือแพทย์แล้วก็พนักงานบนเรือนั่นเองครับ
อีกหนึ่งบริษัทนะคะที่นำมาฝากกันคือเอเชียประกันภัยนะคะแผนคุ้มครองโควิดนี้ก็คือจ่ายชดเชยเหมือนกันนะคะเป็นชดเชยรายวันสูงสุด50วันค่ะกรณีที่นอนโรงพยาบาลหลังจากเราเป็นโควิดเนี่ยนะคะแล้วก็คุ้มครองถ้าหากอาการโคม่าเนื่องจากโควิดด้วยเช่นกันเขามีแผนเดียวค่ะเป็นแผนโควิด500เบี้ยประกันอยู่ที่500บาทต่อปีตรวจเจอครั้งแรกนะคะได้ความคุ้มครอง 50,000 บาทแล้วก็ชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาลจากโควิดเนี่ยสูงสุด50วันอยู่ที่ 1,000 บาทต่อวันถ้าเกิดว่าโคม่าจากโควิดนะคะก็คุ้มครองอยู่ที่ 500,000 บาทเงื่อนไขคือผู้เอาประกันภัยต้องมีอายุ 1-75 ปีทำประกันสูงสุดไม่เกินคนละ2กรมธรรม์แต่ยกเว้นนะคะบุคลากรทางการแพทย์รวมทุกแผนกเลยค่ะในโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดเสี่ยงทั้งสมุทรสาครระยองแล้วก็ชลบุรีด้วยค่ะ
ของกรุงเทพประกันภัยกันบ้างนะครับอันนี้มีจุดเด่นทั้งการตรวจเจอโควิดครั้งแรกแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลรวมถึงภาวะโคม่าจากโควิดด้วยนะครับมี2แผนด้วยกันเบี้ย699อันนี้ตรวจเจอจ่าย 50,000 นะครับแล้วก็ค่ารักษาตามจริง
ค่ะ
50,000 บาทและภาวะโคม่าจากโควิดเนี่ย 500,000 บาทขณะที่เบี้ยถูกลงมาก็คือ299 บาทนะครับตรวจเจอโควิดจ่าย 10,000 บาทและค่ารักษาจ่ายตามจริงไม่เกิน 20,000 บาทนะครับภาวะโคม่าจากโควิดเนี่ย 200,000 บาทอายุ 1 ปีถึง 75 ปีนะครับ1คนต่อ 1 กรมธรรม์ไม่คุ้มครองการรับเชื้อจากวิธีที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์ไม่คุ้มครองคนที่ลักลอบเข้ามาในประเทศ
ค่ะ
โดยไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองนะฮะทางนี้ประกันโควิดจะมีระยะเวลารอคอย 14 วันหลังกรมธรรม์บังคับใช้ซึ่งประกันจะไม่คุ้มครองและจะต้องไม่ติดเชื้อโควิดหรือว่าถูกกักตัวดูอาการนะครับเพราะสงสัยว่าจะติดเชื้อจึงจะสามารถทำประกันประเภทนี้ได้ครับ ก็เป็นหลากหลายบริการนะครับที่เรานำมาฝากกันเพราะเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านกังวลกันคิดกันอยู่เราติดหรือยังนะฮะเพราะฉะนั้นมีกรมธรรม์ประกันภัยไว้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าอุ่นใจได้มากกว่าครับ
ค่ะ แต่อย่าลืมว่าต้องอ่านเงื่อนไขทุกอย่างนะให้ละเอียดด้วยเพราะว่าแต่ละอันก็จะมีความแตกต่างกันไปในการตรวจเจอครั้งแรกแล้วจ่ายนะคะก็อยากจะให้อ่านเงื่อนไขตรงนี้ก่อนที่จะทำประกันกันด้วยค่ะ
ครับ ครับ